ไขมัน หัวฟอกเลือด เบาหวานปรับสมดุล ล้างไขมัน เบาหวานความดันสูงปรุงรสปรับสมดุลบริเวณตับอ่อนเบาหวาน ละเอียดหยาบ ที่ฝังอยู่ ชาวห้องทุกอย่าง เครียดออกไป ด้วยอำนาจแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแห่งสวงสวรรค์แห่งจักรวาลขอพระเจ้าโปรดเมตตาเจิมไฟอันศักดิ์สิทธิ์ลงขับไล่ ความกลัวความเครียดพลังงานลบที่ฝังอารมณ์กลัวอารมณ์เครียดนี้ออกไปด้วยกำลังแสงสว่างของพระเจ้าเดี๋ยวณบัดนี้ณเดี๋ยวนี้ด้วยเทอญ ความสว่างลงไปถึงลึกถึงก้นบึ้งขับไล่พลังงานลบที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกลึกๆอยู่ในช่องท้องกระเพาะออกกระเพาะอะไรออกไปหมดเลย เมื่อไม่มีความเครียดร่างกายก็ไม่เกร็ง สมองลูกฟื้นแล้วนี่เป็นอารมณ์ทางจิตซึ่งมาเกาะกลุ่ม เป็นอารมณ์ที่ไม่ดี หายใจเข้าลึกๆพ่นออกลูก ไปแล้วนะลูก พ่นออกลูก พ่นออกลูกเดิน เดินธรรมดาลูกเดินนะเดินเดินแบบธรรมชาติไม่กลัวแล้ว ไม่เดิน ค่อยหมุนตัวธรรมดาเลยขาเบาหมดแล้วใช่ไหมคะ คือขาเบาข้างขวาเบาโล่งหมดแล้วแต่เพียงแต่ว่ายังติดที่เกือบสี่ปี คือตอนนี้อาจารย์ต้องล้างความเครียดความกังวลออกก็จะได้เร็ว
อ่า ลดความเครียดความกังวล
ตอนนี้ไม่กลัวแล้วนะไม่เครียดแล้วนะอ่าค่อยๆเดินเดินเลยไม่ต้องกลัวล้มคุณจีวรอยู่ข้างๆเดินข้างๆมีอะไรก็คุบทันค่ะ
โอ้ อ่าครับ ครับครับ อ่าได้ครับ
ไม่ต้องห่วงผมอยู่
ไม่เป็นไรครับสู้ครับแม่เออ
ค่ะไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัว ข้างตัวผ่อน
ข้างตัว
ครับ
คลายค่ะผ่อนคลาย
อ่า โอ
ห้าห้านิ้วแผ่ค่ะ
ผ่อ้นคลายค่ะ
โอ
ไป้เลยค่ะ
ไปเลยครับไปเลยครับไม่ต้องห่วงครับ
คลาย
เดินเดินอย่างนี้
โอ
คุณป้าคน้นั้นยัง ลื่นเลย
เอาเลยครับแม่อ่า
ใช่ค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยที่ไปล้มอีก
โน่นเลยแม่นะเป้าหมายเป้าหมายแม่อ่า
นอนหัวเราะกันอยู่นั่นน่ะ
เป้าหมายโน่นเลยอ่ะ
คลายเลยค่ะ
อย่าให้
เป้าหมายเป้าหมายอ่า
คนนั้นเดินไปแต่ก่อน ไอ้ไม่เต็มตา
อ่า
ลง
โล่งไหมคะเบาไหมคะ
นี่เลย อ่าอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงครับเออ
โล่งแต่ว่าจะต้องฝึกให้ชินน่ะ
อ่าอ่าอ่าทีนี้กลับครับอีกทีครับอีกทีครับอ่าค่อยๆโอ้
อ่าเดิน
โอ้โหมาไปเลยครับ
เออ
ที่วันมือค่ะ
นี่
บอกคุณแม่บอก
ไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยให้ฝึกเดินก่อนนะ
อ่า ไม่เหนื่อยแล้วไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
อ่าชัดเจนมากไม่เหนื่อย ได้ครับค่อยๆครับไม่ต้องสปีดฮะอ่ะ
ตอนนี้เราฝึกเดินก่อน
อีกรอบนึงนะอีกรอบนะฮะถึงนู้นอ่ามา
แม่มือข้างตัวค่ะแม่
อ่า
คลายความกลัวคลายความเครียดออก
ยิ้มแล้ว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 
คลายความกลัวคลายความเครียดออก
มันงั้น
โล่งค่ะเราปลดปล่อยวิบากไปหมดแล้วนะคะ
อืม
เดินกำลังเห็นไหมเริ่มเริ่ม
อ่า
ก้าวธรรมดาเลย อย่างนี้ธรรมดา
สบายฮะ step สบาย อ่า
ถ้าเราทรงตัวได้ดิมันต้องไม่มันต้องมีปัญหา
ครับ
นี่ก็เดินช้าๆก็ได้ แต่เดินให้เป็นเหมือนธรรมชาติแขนเราปล่อยคลายไม่ต้องรีบ อ่าเดี๋ยวคุณจีวันคอยดู
อ่ะทีนี้แม่ ลองแม่ลองลองเดินแบบใจที่แม่อยากเดินอ่าลองเดินแบบใจที่อยากเดินอ่าลองใจที่อยากเดินจะได้แบบฟื้นฟื้นอ่า
เดินเร็วๆเลยเดินเร็ว เออ
ในใจที่อยากเดินอ่าครับไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
เท้าแม่เท้าเท้าอย่างงอแม่เท้าเต็มเต็ม
อ่าไม่ต้องกลัว
คลายคลายความเครียดลง
อ่าครับ
เท้าเต็มเต็มแม่
คลายคลายความเครียดความกลัวลง
อ่า